ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย ดีนี่ สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครง
แม่สมบูรณ์น้ำพริก
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่ร้านมีน้ำพริกอะไรบ้างจ้าพ่อค้า
มีน้ำพริกนรกครับน้ำพริกเผาแล้วก็น้ำพริกตาแดง
อุ๊ย เขาเจอหน้าฉันเขาพูดน้ำพริกแรกเลยอ่ะเขาบอกว่าน้ำพริกนรกครับ
<laughs> ครับผม
อร่อยไหมพี่
แซบแซบอยู่
มีน้ำพริกนรกแล้วน้ำพริกอะไรอีก
ใช่ครับน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงจ้ะ
ที่ร้านจริงๆแล้วมีน้ำหมดน้ำพริกกี่น้ำเมนูคะ
มีทั้งหมด12ชนิดครับผม
มีน้ำพริกทั้งหมด12ชนิดกระปุกละ 25 บาทเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้ราคาดีมากๆเลยอ่ะแม่
<laughs> อันนี้คุณแม่คุณแม่สู่คุณแม่ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
คุณแม่สมบู รณ์คุณแม่น้องแม่น้ำพริกอันไหนอร่อยสุด
กุ้งเสียบกับปลาย่างครับเอาดูเลย
น้ำพริกกุ้งเสียบต้องถูกใจหนูแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าบุโกะชอบกินแซ่บๆ ขอกินน้ำพริกเผาอย่างได้ไหมแม่
เอาเลยครับชิมได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
ต้องบอกว่าที่ตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตนวนครเนี่ย คุณผู้ชมใช่ไหมว่าของกินเนี่ยเยอะมากและราคาเป็นกันเองด้วยน้ำพริกแม่สมบูรณ์เนี่ยกระปุกละ25 บาทโอ้ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ต้องอะไรที่มันช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะ
ใช่ครับ
กำไรอาจจะไม่ได้มากอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ได้จำนวน
อยู่ได้แบ่งปันกันใช่
และก็ได้แบ่งปันและก็ได้ลูกค้าประจำด้วยนี่ถือว่าเยี่ยมมากๆขอบคุณมากนะคะเขาจะมาให้เรามาบุกโอ้โหร้านค้าเยอะมากๆเลยสวัสดีนะจ๊ะแม่จ๋าพี่จ๋าเธอสวัสดีค่ะที่ตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตนวนครเนี่ยต้องบอกว่าร้านค้าของกินเนี่ยน่ากินมากๆเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ค่ะด้วยความยินดีครับ
มีกว่า200ร้านค้าแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมันเป็นขนมที่แบบหากินยากมากๆเลยพี่มินน้องขออนุญาตดูหน่อยนะคือขนมดอกบัวเนี่ยอย่างที่บอกตอนเด็กๆที่เรากินเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับใบบัวไหมพี่มันจะคล้ายๆกับใบบัวถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
ค่ะใบบัวค่ะ
อันนี้คือแบบนิ่มส่วนอันนี้คือแบบทอดกรอบ
แป้งกรอบใช่ค่ะคนละแป้งกัน
แล้วแต่ว่าเราชอบกินแบบไหนอันเท่าไหร่คะ
ใช่ 4 ชิ้น20 บาทจ้าชิ้นละ 5 บาท
4 ชิ้น 20นี่คุณผู้ชมน่ากินมากๆให้ดูมันเป็นขนมหากินยากแล้วแหละ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ กินใบเตยหอมนุ่ม พี่ขายมากี่ปีแล้วคะ
6-7 ปีแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ขายตรงเนี้ยนะ
ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ขายดีด้วยพี่เอาสูตรนี้มาจากไหนอะคะ
อ๋อยายแถวบ้านนะคะ
พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนอย่างนี้คุณผู้ชมว่าขนมเนี้ยมันไม่ได้หากินง่ายๆเลยอะแบบจำได้ว่าตอนที่แบบเด็กๆอะ พ่อกับแม่จะพาไปกินมันจะเจอที่งานวัดไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยอร่อยมากเลยมันเป็นแบบนิ่มๆอะเอางี้ ไหนๆก็ได้ไหนละพี่หนูขอค่าลองทำได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
ตลาดเรียกเจว่าอะไรเจดอก
ค่ะเจดอกแล้วค่ะค่ะนี่แล้วค่ะ
เจ ดอกแค่นี้พอไหมเจดอก
พอค่ะ
ค่อยๆหยอดเหรอ
ค่ะ <laughs>
เราก็ค่อยๆเอี้ยงตัวตามเลย อ๋ออันนี้แบบนิ่มอันนี้แบบกรอบ
ค่ะ
แบบนิ่มมันสุกเร็วกว่าเหรอเจ๊
ค่ะใช่ค่ะ อันนั้นใช้เวลาหน่อยค่ะกว่าจะกรอบได้ อันนี้ก็ตักขึ้น
ไม่แต่บุโกะชอบกินแบบนิ่มมากกว่าเจ๊
ค่ะ มันโบราณนี่ค่ะมันใบเตยแท้100%ค่ะ
หนูทำถูกไหมอย่างเงี้ย
ถูกค่ะ
มันก็จะฟูๆอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้จริงมันเหมือนใบบัวพี่จริงๆด้วยอ่ะ
ค่ะ ต่อแป้งสุกแล้วก็กลับมันจะขึ้นมา
อ๋อพอแป้งสุกแล้วกลับแล้วมันก็จะเป็นตรงปุดๆตรงกลางจริงๆแล้วจะเป็นขนมใบบัวมากกว่าด้วยซ้ำอ่ะพี่
ค่ะ
นั่นไง ก็โบราณโบราณเข้ามาแบบนี้อะเธออะไปต่อเขาบอกว่าถ้ามาตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตแห่งนี้สายแซบสายนัวห้ามพลาดร้านนี้ ขนาดเจ๊บุ๊กยังต้องเดินตามกลิ่นมาหาเลย ร้านแซบเลียศอก
ทำไมมันถึงต้องเรียนศอกเลยจ้ะแม่ค้า
เพราะมันแซ่บมากค่ะแซ่บมากค่ะ
เรียนนิ้วไม่ได้ต้องเลียศอกเหรอ
ไม่พอค่ะถูกต้องค่ะ <laughs>
แหมพูดอย่างเดียวไม่เชื่อหรอกงั้นขอเป็นตำกระเหล่าปูมาที่หนึ่ง
โอเคค่ะ
แล้วก็ตำแม่ค้าด้วยแต่ว่าต้องเข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะเข้าไปสืบเนี่ยว่าปลาร้าเนี่ยเป็นยังไงกลิ่นนัวเหลือเกินเตะจมูกตั้งแต่ต้นตลาดละ
โอเคค่ะ <laughs>
อันนี้ confirm ว่าปลาร้านางหอมจริง แล้วก็นัวสุด การันตีจากลูกค้า แม่เอ้ยมาไม่หยุดเรียกว่าตำกันแบบมือระวิงกันเลยทีเดียว
ปลาร้าที่ต้มเองไหม
ต้มเองค่ะทำเอง
ต้มเองเคี่ยวเองสูตรร้านเอง
เข้า ถูกต้องค่ะเข้าห้องแลบวิเคราะห์วิจัยเองเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วฉันชอบมากที่เข้าห้องแลบวิเคราะห์วิจัยเองเลยนี่วันนี้จบวิจัยปลาร้ามาเหรอจ๊ะกลิ่นมันยั่วยวนเหลือเกินอะไรนี้ก็มี
แน่นอนค่ะ อันนี้ จะเป็นหอยเชอรี่ผักกาดดองหมูยอผักลวกใช่
ผักกาดดองหอยเชอรี่หมูยอผักลวก อ๋อตำปากก็ต้องใส่นะอันนี้นะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ได้เลยใช่ค่ะจะประมาณนี้
ถ้าเกิดไปจึงจริงไม่เลียสองจริงเหวี่ยงเหมือนกันนะ แต่พูดตรงๆนะ
แล้วคุณจะไม่ลืมเลยค่ะบอกเลย
แต่พูดตรงๆเลยนะแค่กลิ่นนะคุณผู้ชมจ๋ามันพุ
คุณจะไม่ลืมเลยค่ะ
ชิมแล้วนะ
เริ่มเลย <laughs> ได้ไหม
แกนัวมาก
เนี่ย
ไป รส แซ่บอร่อยมาก90 บาทรสจริง
ตำแม่ค้าดำริมาจากแม่ค้านี่แหละค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ใส่ไป ก็เลยออกมาเป็นตำแม่ค้าแม่ใจท่านี้ นอกจากสีจะดีแล้ว ความนัวยืนหนึ่ง number one ปัวปังเลิศเยี่ยม เบิดคำสิเวาค่ะแซ่บอิหลี จกส้มตำถาดนี้แล้ว ไม่ลืมอย่างที่แม่ค้าบอกไว้จริงๆ
ขายทุกวันไหมจ๊ะแม่ค้า
ทุกวันค่ะ
เมนูนี้คือเมนู
เหล่าปูม้าค่ะ
เหล่าปูมามันต้องใส่น้ำปลาดีนะเธอนะนี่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 น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือบอกเลยว่ามันไม่เค็มแบบเค็มแบบแหลมอ่ะมัน
ถูก
กลมกล่อมกำลังดีใส่ไปเลยนิดนึง
ได้ค่ะ
โอเค
โอเค
กลิ่นหอมมากเลยแม่ค้าจ๋า เฮ้ยเลิศเลิศมากแม่ค้าใส่เลยปลาร้าใส่เลยสาดฟอบไปเลย
ไปต่อค่ะ
นี่ปกตินะถ้าไปกินส้มตำนะแล้วใครไม่กินปลาร้านะโกรธนะบอก
มาร้านนี้ต้องปลาร้านะคะ
ดูแซ่บมากเลยเธอเอ้ยอันนี้เท่าไหร่จ้าแม่ค้า
อันนี้จะอยู่ที่150 บาทค่ะ
ไม่แพง
ไม่แพงค่ะไม่แพง
เธอไอ้เมื่อกี้90อันนี้150เองเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเหล่าปูม้ากินเลยนะ
เริ่มค่ะ
โอ้ จัดจ้านในย่านนี้นะ ปูนางไม่คาวเลยปูนางสดมากเลยอะเลิศอันนี้ของฉันคนเดียว
ช่วยยืนยันให้นิดนึงว่าเลียศอกจริงหรือเปล่าค่ะ
ถ้ามีต่ำกว่าศอกก็จะเลียให้
ไม่ต้องถามลูกค้านะคะ
แต่ตอนนี้เธอถ้าเธอทำช้ากว่านี้ลูกค้าเหวี่ยงแล้วลูกค้ามาแล้วเชิญลูกค้าต่อไปขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ทำได้สารพัดเมนูและอร่อยทุกเมนูทั่วไทยให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
5 ตัวร้อยของเด็กต่อผู้ใหญ่ก็คือ3 ตัวร้อยเลือกได้
3 ตัวร้อยใช่ค่ะ รวมได้หมดเลย ฝั่งนู้นขีดละ30โลละ 300
มันต่างกันยังไงอ่ะ
ฝั่งนู้นจะเกรดดีกว่า มาเลือกอย่างนี้ข้อดีก็คือเราจะได้เห็นผ้าที่เราต้องการ ถ้าเปิดกระสอบเราก็จะไปลุ้นอีกทีนึง อาจจะไม่ตรงตามใจ ถ้าเอาไปใส่เองหนูว่าฝั่งนี้ก็คุ้ม
เป็นพนักงานโรงงานเป็นพนักงานบริษัทเข้า7โมงแล้วก็ออกบ่าย3ก็มาที่นี่ต่อเลยที่เริ่มทำมามีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเดือนละ10,000ถึง20,000 บาทต้องมาสู้แดดบางวันก็มันก็มีแบบขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องอดทน
ตลาดสดพระรามสี่